สวัสดีครับมาดูไก่ สายพันธุ์นิวซีแลนด์นะครับ นี่คือ ออสตราลอปนิวซีแลนด์นะครับเลี้ยงที่ เมืองโอ๊กแลนด์นะครับประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ออสตราลอปเพิ่งจะได้สี่เดือนกว่าๆนะครับ นี่นะครับสี่เดือนกว่าๆนะครับ เลี้ยงที่ข้างร้านนะครับที่พื้นที่ก็เล็กๆนะครับ คนไทยไม่มีเลี้ยงนะครับ มีอยู่เจ้าเดียวนะครับมีที่ผมเลี้ยงอยู่เจ้าเดียวนะครับ เพราะว่ามันถ้าในเมืองมันจะเลี้ยงยากนะครับ ในเมืองนี่จะเลี้ยงยากยิ่งเป็นตัวผู้นะครับยิ่งจะเลี้ยงยาก ต้องเอาเข้าห้องมืดตอนกลางคืนนะครับเพราะว่ามันจะขันตอนเช้านะครับ ก็เลยไม่มีคนเลี้ยงนะครับ ก็เลยเอามาทดลองเลี้ยงดูนะครับ กับไทยก็จะนำไข่กลับเมืองไทยนะครับ ก็เลยเลี้ยงลองดูนะครับวันนี้ออสตราลอปสี่เดือนกว่าๆนะครับตัวใหญ่มากนะครับ ตัวผู้นะครับมีตัวผู้หนึ่งตัวนะครับตัวเมียสองตัวนะครับรุ่นรุ่นสี่เดือนกว่าๆนะครับ ก็จะมีรุ่นสามเดือนนะครับ สามตัวนะครับตัวเมีย นี้เพิ่งเพิ่งจะหัดขัน ก็ลองเลี้ยงดูนะครับ ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยคนไทย เขาไม่เลี้ยงกันนะครับเพราะมันเลี้ยงยากนะครับมันมันไม่ใช่ว่ามันเลี้ยงยากอ่ะมันพื้นที่เลี้ยงเนี่ยมัน มันจะต้อง อยู่นอกเมืองอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าในเมืองเนี่ยต้องต้องเลี้ยงก็ต้องแบบ ไม่เกินหกตัวอะไรประมาณนั้นนะครับแต่อันนี้ก็เลี้ยงโอ้โหเยอะเหมือนกัน เขาก็มาตรวจเหมือนกันนะครับเขาก็มาตรวจนะครับเขาก็อนุญาตให้เลี้ยงแต่ว่าจะต้องทำตามกฎเขา นะครับ สีดำนะอันนี้ดำดำแบบจะออกเขียวเลยนะครับ น่าจะอีกประมาณสัก สองเดือนน่าจะผสมได้นะตัวเมียก็น่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งก็น่าจะไข่ เราก็มีไก่ ซัดเซ็ตนะครับแล้วก็มีโรสแดงนะครับที่เลี้ยงลองทดทดลองเลี้ยงมาสองปีแล้วนะครับ เอาไข่มาฟักเองนะครับไข่ก็แพงนะครับใบละห้าดอลก็ประมาณใบละร้อยนะครับ รวมค่าส่งด้วยก็จะร้อยนิดๆนะครับ แต่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับไก่สายพันธุ์นี้นะครับเขาจะนิยมเลี้ยง พันธุ์ออพิงตันมากกว่านะครับออพิงตันเขาจะตัวโตกว่านี้นะครับ ฟาร์มที่นิวซีแลนด์ก็ฟาร์มใหญ่ๆก็มีอยู่ประมาณที่ที่ออกแลนด์นะครับก็จะมีประมาณสามฟาร์มนะครับ แต่เขาก็ประกวดบ่อยนะครับ ไก่โชว์ไก่ประกวดบ่อยนะครับ อันนี้รุ่นสามเดือนนะครับรุ่นนี้รุ่นสามเดือน นะครับ อันนี้รุ่นสามเดือนมีครับมีสามตัว ออตลอบรุ่นสามเดือนนะครับ จะทดลองเลี้ยงดูเฉยๆนะครับชอบเลี้ยงไก่ก็เลยต้อง คนชอบเลี้ยงก็ธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดูไก่รถแดงนะครับรถแดงนิวซีแลนด์นะครับจะแตกต่างกันไหมนะครับ ที่จริงแล้วไก่รถกระแดงไก่ไก่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยส่วนมากจะนำเข้ามาจาก อังกฤษนะครับ นี่นะครับอันนี้รถรถแดงนะครับ ตัวเมียสองตัวนะครับตัวผู้ยังยังเล็กอยู่นะครับ รุ่นนี้รุ่น น่าจะประมาณ ห้าหก เดือนนะครับกำลังเริ่มไข่นะครับ เริ่มไข่ละตัวหนึ่งนะครับยังเหลืออีกตัวหนึ่งก็น่าจะไข่เร็วๆนี้นะครับ อันนี้ไก่โรดแดงสายพันธุ์นิวซีแลนด์นะครับ ถือว่าสวยมากนะครับอ้วน นะครับ ตัวใหญ่อ้วน ตัวแรกไม่ชอบเลยนะครับไม่ไม่ค่อยชอบนะครับพอเลี้ยงแล้วโอ้โหแบบ สวยมากนะครับสีเขาแบบเข้ม เงานะครับ ตอนนี้มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวครับไก่โรแดงมีหกตัวนะครับ หกตัวเนี่ยสามฟาร์มนะครับไม่ได้ฟาร์มเดียวนะครับ ก็น่าจะปีนี้ก็น่าจะปีนี้น่าจะได้ลูกเขานะครับ นี่ก็อัตลอบ รุ่นสี่เดือนนะครับ พื้นที่ก็เล็กๆนะครับก็ต้องขังไว้นะครับ ว่างๆก็ค่อยปล่อยออกมา ไก่จะสวยไม่สวยนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราเลี้ยงนะครับ ถ้าเราเลี้ยงดีนะครับ ไก่ก็จะออกมาสวยนะครับ สีเขาก็จะสวยนะครับตัวเขาก็จะอ้วนนะครับอาหารการกินก็จะ สำคัญนะครับ ต้องดูแลเขานะครับที่นิวซีแลนด์นะครับ คอกเขานะครับ ต้องให้สะอาดนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับต้องเปลี่ยนเปลี่ยนขี้เลื่อยนะครับ เปลี่ยนขี้เลื่อยนะครับ ประมาณเดือนเดือนครึ่งนะครับจะต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ Success นะครับ ตัวผู้นี่ยังยังเพิ่งจะห้าเดือนนะครับยังผสมยังไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นแต่แต่กำลังฝึกนะครับฝึกผสมพันธุ์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ห้าห้าเดือนนะครับ น่าอีกจะประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะ สมเป็นนะครับ อันนี้ก็คนละฟาร์มนะครับไม่ได้ฟาร์มเดียวกันนะครับ Success นี้ก็สามฟาร์มนะครับเอามา Success ตัวใหญ่มากนะครับตัวผู้ก็ตัวใหญ่มากตัวเมียก็ใหญ่มากนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับ แต่ขันดังมากเลย กลัวแต่ข้างบ้านเขาจะรำคาญเอา ถ้าข้างบ้านเขารำคาญเขาก็แจ้งทางการนะครับ ถ้าแจ้งแล้วก็เราจะต้องเอาหนีนะครับ แต่ถ้าเขาไม่แจ้งก็ไม่เป็นไรนะครับก็เลี้ยงมาตั้งแต่พศยี่สิบสามนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สองปีนะครับ เลี้ยงมาก็ปล่อยไปเลี้ยงมาก็ปล่อยไปนะครับ นี่นะครับ ว่างๆก็ปล่อยออกนะครับปล่อยออกให้เขา ออกมาเดินเล่นนะครับ ฟาร์มนี้ก็ก็เขาก็เอาเข้าประกวดนะครับ ไก่ซักเซส สายพันธุ์นิวซีแลนด์นะครับ ที่เมืองเมือง ที่เมืองไทยส่วนมากนี่จะนำเข้าจากออสเตรเลียนะครับ แต่ที่นิวซีแลนด์ไม่รู้ว่าเขานำเข้าแบบไหนนะครับ เพราะว่า น่าน่าจะสมัยก่อนนะครับ น่าจะสมัยก่อนสมัยนี้นำนำเข้าไม่ได้แล้วนะครับ พวกสัตว์ปีกสัตว์อะไรเงี้ย อาจจะนำเข้าประเทศนิวซีแลนด์นี่คงจะยากนะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนน่าจะได้นะครับ สมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีน่าจะได้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขานำเข้ามาทางไหนจากไหนประเทศไหน แต่ว่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับ เป็นเมืองของ อังกฤษนะครับ นี่นะครับ ก็จะเอาไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับ ปีหน้าน่าจะเห็นลูกเขานะครับ น่าจะประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับ น่าจะเห็นลูกเขานะครับ สามสี่ เดือนประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเข้าหน้าหนาวนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าหน้าหนาวก็จะ รุ่นนี้ก็รุ่นสี่เดือนนะครับ รุ่นนี้รุ่นสี่เดือน สักเสร็จรุ่นนี้รุ่นสี่เดือนนะครับ รุ่นนี้รุ่นสี่เดือนนะครับ ก็อีกฟาร์มหนึ่งนะครับ เอามา เอาไข่มาฟักนะครับ อันนี้รุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กของบาเลล็อกมีไก่ ไฮบริดนะครับ เพาะเองนะครับ อันนี้ไก่ไฮบริด ไก่รถแดงนะครับ ซื้อไข่มาฟักด้วย ไก่ แล้วผสม เพาะเองด้วยนะครับ รุ่นนี้รุ่นเดือนกว่าๆนะครับ นี่บาเลล็อกก็อีกฟาร์มหนึ่ง นะครับ บาเลล็อกสองตัวผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับ รถแดงก็ผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับ